สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง T Y Channel
ไม่ไม่
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
งานลอยกระทงบ้านด่านลานหอยครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนสาธารณะลานหอยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปชมในงานกันค่ะ ตามมาเลย และแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านปลาโป่งค่ะ ตอนนี้ทิวกำลังไปซื้อปลาโป่งเออไม่ใช่นะคะ ซื้อเข็มเพื่อจะมาปาโป่งเออลูกดอกลูกดอก เราจะมาลุ้นกันนะคะ ว่าทิวจะได้หรือไม่ได้เอามาแล้ว เรามาลุ้นกันนะคะ
กี้ก็ไม่ได้นะ เราจะลองซื้อมาอีก
เราไปกับเล่นไปแล้วอ่ะ
อันนั้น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 อยู่ที่กำลังใจและกองเชียร์นะครับกดดันไม่กดดันไม่
อะไรดูได้ยืนมึงแบบ
ต้องลอง
ต้องลอง
สองลูกสามสิบ
จิว ขอดูหน้าคน
อยู่ต้องลอง
อยู่ต้องลอง
ของมันต้องลอง
เออของลองต้าถอยหน่อย
มัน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 คือการสั่นสะเทือนเว้ย
ใช่
เขาต้องโยนแล้วแบบให้มันกระดองขึ้น
เล่นไหนได้ใช่ไหมคะ
เลือกเลยครับเลือกเลยเลย ได้ครับ แต่อ่านป้ายก่อนนะครับห้ามเขี่ยเนาะ
นั่งได้ใช่ไหมคะ
อยู่ยืดเองก่อนดิ
ฮะยิ้วล่างๆยิ้วล่าง
ปลาขึ้นปลาขึ้นปลาขึ้นปลาดุก
เอ้ย
ปลาดุก
เอ้ย
Hello.
ให้ดูนะ นะอ่า
และแล้วตอนนี้เราก็
เอาสิ เอาสิ
และแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ที่
ที่เขาลอย
ลอยกระทงค่ะ
ที่เขาลอยกระทงกันเนาะ
กูเกิดวันเสาร์กูต้องปล่อยสิบตัว
กระทงก็อยู่แถวๆนี้นะคะ
ไม่ปล่อยมันจะปล่อย
น้ำสมุนไพร
ครับผม
แล้วก็ส้มตำ
อันนี้
รสเด็ด
รสเด็ดรสเด็ด
เด็ดไม่เด็ดพอตอนกลางคืนปั๊บไม่ค่อยได้ตำแม่ค้ากูเต้นทั้งคืนเลย
ไอติมเยอะ
แล้วไม่ใช่เต้นธรรมดา
เป็นยังไง
เต้นแล้วกูดูออกเลย
ๆอร่อย
ว่า
หัวหน้าโคโยตี้เก่า
ยังไงวันนี้เดี๋ยวโอ้แต่ผมอยากจะบอกนะมางานที่นี่แม่ค้าแซ่บทุกร้านเลยนะครับ เพราะว่าตกดึกทีไรแม่ค้าปิดร้านเพราะว่าขายกันดีมากเลย
ตอนนี้เราก็แบบ ตอนนี้เราก็แบบว่า มานั่งรอนะครับ นั่งรอ รอแฟนคนรอแฟนตากล้องรอกระทงแล้วรอแฟนตากล้อง ตอนนี้เราก็รอกี่ชั่วโมงละ
แล้วก็รอมา
เกือบครึ่งวันแล้วนะคะ
<laughs>
ครึ่งปีค่ะ พูดผิดค่ะ เราก็รอมาเกือบครึ่งปีแล้วนะคะ
คือแบบบ้านมันอยู่ใกล้กับเราอีกนะครับ แฟนตากล้องก็คือลีลามากครับหันไปดูหน้าตากล้องสิ
เขาเรียกว่าลีลาท่าเยอะนะคะ
ลีลาท่าน้อยว่านะ
แต่งรอแต่งรอ
แต่งเหรอเอ้ยแต่งสวยหรือเปล่า
หน้าระวังดูเขาดูนะมาหน้าเทา
เดี๋ยวโดนฟ้อง
ถ้าหน้าไม่เทาไม่ใช่แฟนตากล้องเนาะ
เชื่อไหมว่าคลิปเราจะหยุดอยู่แค่นี้เพราะไม่มีคนถ่ายให้นะคะ
ตากล้องก็จะ move on แล้วหรือเปล่า ไม่ได้นะอีควาย เราก็ต้องรอเราก็รอกันต่อไปเนาะบ๊ายบาย สำหรับวันนี้อายุปิดคลิป
ค่ะสำหรับวันนี้ช่อง T Y Channel ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เฮ้ยบ๊ายบาย ว้าว